ไม่แพ้อะไรสักอย่างวันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมายจงเตรียมพร้อม อ่าก็สวัสดีครับมีเรื่องมารับใช้ชาติกันต่อดีกว่านั้นนี่เสื้อสีเหลืองด้วยเนี่ย ไปไปดู อ่าด่านต่อไป ด่านนี้ หลังจากที่ฉันพยายามหลบหนีจากมันฉันถูกพวก teleport มายังที่ไหนสักสักแห่ง สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความมืดและเขาวงกตอันซับซ้อน ฉันได้ยินเสียงของพวกสัตว์ประหลาดอยู่ข้างนอกโถงทางเดิน เสียงของพวกมันดูน่ากลัวมากเลย ฉันต้องหาทางหลบหนีออกไปได้ถึงแม้จะเป็นอันตราย แต่นี่เป็นทางเดียวที่ฉันจะรอดไป แหมเปิดเรื่องมาทุกครั้งนี้ เสียวทุกครั้งเลย ว้าเฮ้ย
สวัสดีอีกครั้ง
เฮ้ ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ปล่อยย้อนออกไปจากที่นี่นะ
คุณได้พยายามหลบหนีจากโปรแกรมปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์คุณจึงต้องถูกลงโทษ
อะไรวะ หน้ากากกันแก๊ส
การลงโทษนี้อาจมีอันตรายถึงชีวิต และแน่นอนเราต้องการอย่างนั้น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกไปเผชิญหน้ากับพวกมัน
นี่มันไม่ตลกเลยนะ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้
จริงครับจริงครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง ฉันจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง
มึงเอาแต่เริ่มเลยเหรอ
เมื่อคุณฟังเสียงแล้วให้คุณตะโกนว่า รักชาติ สัตว์ กษัตริย์
โอ้มึงเอาแต่เริ่มเลยเหรอ โอ้ โอ้ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้ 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 โอ้
รักชาติศาสน์กษัตริย์
เออ เออเอาเฮ้ยตอนนี้มึงยอมเหรอ
นี่มัน กลิ่นของคนโกหก
อ้าว
ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้สนุกกับการลงโทษและกันนะ
โอ้ ไม่นะ
โอ้ไม่นะ คือความแบบตกใจมึงโคตรตกใจอ่ะโอ้ไม่นะ เสียงเปิดประตูมึงมึงเสียงอะไรนะ เสียงรถเครนขึ้นบ่ อันนี้คืออะไร ที่ซ่อน เฮ้ยเราไม่ได้ไฟฉาย เฮ้ยเราได้ไฟฉาย เออดีกว่าเยอะเลยเว้ย มา ไปกันทุกคน คุณไม่สาสาม คุณไม่สามารถสู้กับมันได้สิ่งที่ทำได้คือเพียงวิ่งหนีและซ่อนหาถ้าเป็นไม่ได้พยายามอย่าวิ่งเพราะมันจะส่งเสียงดังการคลานจะไม่ส่งเสียงใดๆสิ่งที่คุณต้องทำคือตามหาถุงข้าวห้าถุงและ นำไปที่แท่นบูชาทางออกจะปรากฏควรหาเข็มทิศมาติดตัวไว้ด้วยเพราะเข็มทิศสีแดงจะนำพาหนุ่มไปที่นั่นสิ่งสำคัญอย่าให้ความกลัวเขาครอบงำเราจงกล้าเข้าไว้ ฉันจะทิ้งโน้ตนี่เอาไว้เผื่อมีใครติดอยู่ที่นี่เหมือนกัน What for the your s อีหยังน่ะ ถุงข้าวหยิบปุ๊บแม่งมาปั๊บแน่เลยกูว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งหยิบ กูเปิดทุกห้องก่อน โอเค เอานะหยิบมานะ เฮ้ยมันเป็น หินเรืองแสงเหรอ ไม่ถุงข้าว เจอแจ ขวดน้ำ กระเป๋าถุงพยาบาลพยาพยาเล็ก Come on man
และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว จนอาจ
ว้าวว้าวว้าว
การรุนแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของ
โอ้
มีปัญหาเข้ามาใหม่เสม
ชาติ และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
เยอะ
อ
ของประชาชน
ว้าว
แรงใจให้
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว
โอ้ โอ้
กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
โอ้ โอ
ประชาชนและชาติ
้เช
ความรัก
่
ความสามัคคี
เช่
เช่นเดียวกับที่ผ่านมา
จับ
ตลอดจน
กันไว้
เพื่อเป็นการปรับปรุง
ว้าว
กัน
โครงสร้างทางการเมือง
มั่น
เศรษฐกิจสังคม
ว้าว
และอื่นๆเพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับ
ว้าว ว้า ว
ทำใจให้เป็นเพชร
ทุกพวกทุกฝ่าย
ว้าว
คณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วย
ว้าว ว้าว
กองทัพบก
ว้าว
กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพเรือ
ว้าว
กองทัพอากาศ
ว้าว
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจ
ไอ้โต
ในการปกครองประเทศ
เช่ว่ามันยากเกินไปเว้ย ขอด่านอื่นได้ไหมฉันรู้สึกได้เลยว่าเมื่อกี้จะตกลงมาที่สูงมากแต่ฉันโชคดีที่ด้านล่างมีน้ำรองรับฉันไว้อยู่อืม ฉันจึงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก กระแสน้ำด้านล่างค่อนข้างไหลแรงระหว่างที่ฉันถูกน้ำพัดไป ฉันเผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าจนกระทั่งฉันตื่นขึ้นมาฉันไม่เจอใครเลย ตอนนี้ฉันหนีมาจากเธอพ้นแล้วจริงๆใช่ไหม โอ้ my god ไม่น่าพ้นอ่ะ โอเค อันนี้เปิดได้ ดูสิ ไอ้โตอยู่ไหมเนี่ย อยู่นะ ตูไม่อยู่ไอ้ตูไม่อยู่ กุญแจ มืดจังวะ อ๋อนี่มันมีแบตอยู่ มาตั้งใจเล่นละ เดี๋ยวตู่ไม่ประทับใจ มันต้องลงไปเลย อ้าว เอ้า เอ้านี่ไงก็ลงได้ อะไรของมันวะเมื่อกี้ เชียร์ละ นี่เรารอดจากไอ้ตรูแล้วเหรอเนี่ย Save point What the fuck อยู่ที่ไหนวันนี้ ไอ้โต เจอถุงเขา ประทัดก็ไม่รู้แม่งทำอะไรได้ละ โอ้ยมิ่งไปหลายที่ได้เลยนี่ว่ะ ไหนดูข้างล่างดิ ล็อกว่ะ โอเค มันล็อกมันล็อก งั้นเราไปที่อื่น นี่สวิตช์อะไรอ่ะ
ประกาศ
เอ้า
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เอ้า
ฉบับที่หนึ่ง
ไอ้ตู
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิด
นี่คือเรา ที่ต่อกันมาในยุคโบราณกันละครั้งนานมาแล้วเทพเจ้ามังกรได้เชบูก้าเพื่อให้มันลงไปจบแต่มันชื่อว่าปายุตรีปายุตรีนะปายุตรีสเอ่อผู้กล้าคนนั้นก็ได้ผ่านอะไรต่างๆเผชิญหน้ากับ มาแล้วสุดท้ายก็สามารถมาลงได้ก็ต้องก็ต้องอีกครั้ง เอ้า มันเกี่ยวอะไรกับกูอะ
ขึ้น ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
คันโยกติดไอ้ตูมันมา
ปริมณฑล ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ
ปีผ่านปีเท่าไรที่เราได้
และเสียหายต่อทรัพย์สิน
เฮ้ย
ร่วมกัน
ต่างต่อเนื่อง
ตู
ฟันฝ่ามีปัญหา
ตู
และเหตุการณ์ดังกล่าว
เข้ามาครั้งใหม่
ตู
มีแนวโน้ม
เสม
ไอ้ตู
ขยายตัว
อ
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง
เธอคือแรงพลังแรงใจให้
ไอ้ตู
ที่จะส่งผลกระทบ
ฉันสู้
ไอ้ตู
ต่อความมั่นคงของชาติ
เพื่อเธอ ยิ้มจากเธอรู้
ไอ้ตู
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ไหมคือสุขของฉัน
ไอ้ตู
ของประชาชนโดยรวมนั้น
เหนื่อยเท่าไร
ไอ้ตู
เพื่อให้สถานการณ์ดัง
ยาก
ไอ้ตู
กล่าว
เท่าไร
กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
จับมือกันไว้ไป
ประชาชนในชาติ
ด้วยกัน
โอ้
เกิดความรักความ
ยังมั่นคง
ไอ้ตู
สามัคคี
พร้อมฝ่าฟันยัง
เช่นเดียวกับที่ผ่านมา
ไอ้ตู
คงมีศรัทธาไม่หวั่นไหว
ตลอดจน
กูรอดมึงยังไง
เพื่อเป็นการ
ตั้งใจให้เป็น
อะไอ้ชิบหาย
ปฏิรูปโครงสร้างทาง
เข้มแข็ง
ไม่แพ้อะไรสักอย่างวันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมาย
การเมือง เศรษฐกิจสังคม และอื่นๆเพื่อให้เกิดความชอบธรรม ทั่วทุกฝ่าย
จงเตรียมพร้อม เกมมันยากหรือกูเล่นไม่เป็นเนี่ย อาจจะไว้ล่ออะไรประมาณนี้ กระสุนพระราชทาน เดี๋ยวเดี๋ยว กระสุนพระราชทาน ทำไม่ได้ ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้แต่โดนแต่คุณโดน อะไรอ่ะทำให้ศัตรูตันเป็นนานหนึ่งวิเมื่อยิงโดนในแต่ละนัด แม่งเป็นตาคุดพร้อมเลยไอชิบหาย มา พร้อมแล้ว
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ตามสถานการณ์ความเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างต่อเนื่อง
ว้าว
และเหตุการณ์ดังกล่าว
โต
มีแนวโน้มขยายตัว จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง
กระสุนพระราชทาน
ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ
กระสุนพระราชทาน มึงโดนกระสุนพระราชทานกู
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ยิ้มจากเธอรู้ไหมคือสุขของฉัน
ของ
มึงโดน
เหนื่อยเท่าไร
ยากเท่าไร
จับมือ
เชื่อเด็กร้องอ่ะ ไอ้เด็กเฮ้ย
ปีผ่านปีเท่าไรที่เราได้ร่วมกันฟันฝ่า
เฮ้ย
เด็ก
มีปัญหาเข้ามาครั้งใหม่เสม
เฮ้ย
เป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
อ เธอคือแรงพลังแรงใจให้ฉันสู้เพื่อเธอยิ้มจากเธอรู้ไหมคือสุขของฉัน
กูจุก กูจุก
เป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยกระสุนพระราชทานกระสุนพระราชทาน
กันไว้ไปด้วยกัน
เป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
พร้อมฝ่าฟันยังคงมีศรัทธาไม่หวั่นไหว
ไม่ใช่เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรสักอย่างวันนี้มีเราเคียง
สวัสดีครับ ผม ชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆ
อืมช่องกูบิน
มหานคร เขตปริมณฑล และพื้นที่ต่างๆของประเทศ
ปีผ่านปีเท่าไรที่เราได้ร่วมกันฟันฝ่ามีปัญหาเข้ามาครั้งใหม่เสมอ
เป็นผลให้ประชาชนทุกคน เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างต่อเนื่อง
เธอคือแรงพลังแรงใจให้ฉันสู้เพื่อเธอ
และเหตุการณ์ดังกล่าว มีแนวโน้มขยายตัว
ยิ้มจากเธอรู้ไหมคือสุข
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง
เร็วๆ
ที่จะส่งผลกระทบต่อ
เหนื่อย
ไอ้
ความมั่นคง
เท่า
ตัว
ของชาติ
ไอ้ตัว
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ไอ้ตัว
มือกันไว้
ของประชาชนโดยรวมนั้น
โอ้น้ำ
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว
เชื่อ
กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
ยังคงมีศรัทธา
ประชาชนในชาติเกิดความรัก
เชื่อ ไม่ใช่เป็นเพชรแท้ไหมกูไม่เล่นละไอ้ชิบหายไปเถอะ
ความ